สวัสดีครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม X City of Chaos เป็นเกม Turn Based เปิดใหม่นะครับ วันนี้จะมาแจกโค้ดแล้วก็ฮีโร่ตัวละครที่ควรมีในทีมนะครับ แล้วก็วิธีรี ID เดี๋ยวผมขออนุญาตแจกโค้ดเลยละกันนะครับ โค้ดเดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับผม วิธีเติมโค้ดนะครับ กดมาที่รูปโปรไฟล์ครับ พอเรากรอกโค้ดเสร็จนะครับผมกด แตะที่หน้าจอครับนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ สำหรับ iOS นะครับ iOS ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ เกมนี้นะครับ อันนี้ผม เล่นในเครื่อง Android นะครับ Android ก็กดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ ตอนแรกมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ ให้เราเปลี่ยนมาเป็นประเทศไทยนะครับ แล้วก็ออกเกมเข้าใหม่นะครับ ก็จะเป็นประเทศไทยแล้วนะครับ พอเรากรอกโค้ดเสร็จนะครับ มาที่จดหมายครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นของรางวัลนะครับ ที่เรากรอกโค้ดนะ กดรับเร็วครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็จะมีตัวละครนะครับฮีโร่นะ1ตัว กดดูกระเป๋าได้เลยครับผมก็จะได้ กวนอูนะครับ ตัวละครกวนอูนะ ถือว่าเป็นตัวละคร ตัวที่ ควรมีในทีมอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะ ตัวแรนะครับ นี่ครับผม ได้แล้วครับกวนอูนะครับ นี่ครับ ต่อไปตัวละครฮีโร่ที่ควรมีในทีมนะครับ ตัวละครฮีโร่ควรมีอยู่ในทีมก็มี8ตัวนะครับ ตัวที่1ครับ กวนอู แกนศิลปะการต่อสู้ ตัวนี้ได้ฟรีจากการใส่โค้ดนะครับ สาย damage โจมตีกายภาพ critical skill หลักๆเน้นโจมตีกายภาพ มี damage สูงและสามารถเพิ่ม critical damage ให้ตัวเองได้อีกด้วย ตัวที่2ไซมอน แกนเครื่องจักร สาย damage โจมตีกายภาพ skill หลักๆเน้นโจมตีกายภาพที่มี damage สูง ทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้ นะครับ ถ้าใครอยากเล่นทีมเผาไหม้แนะนำตัวนี้เลยครับผม ตัวที่3โมซาร์ทแกนเครื่องจักร สาย support อันทรงพลังฟื้นฟู HP การคืนชีพ สามารถคืนชีพฮีโร่ของทีม1ตัวและ เคลียร์ buff นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว support อีกตัวหนึ่งครับผมที่ผมแนะนำเลยนะครับ ตัวที่ 4 อเล็กซานเดอร์ แกนศิลปะต่อสู้ สาย support อันทรงพลัง เร่งความเร็ว การรักษา สกิลฟื้นฟูพลังชีวิตฮีโร่ในทีม สามารถฟื้นฟูฮีโร่ทั้งหมดจากการโจมตีของเขาได้อีกด้วยนะครับ เป็นตัว support อีกตัวหนึ่งครับที่ฟื้นฟู HP ให้ทีมนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยครับ 5. พระราชินีแห่งชีบา แกนเวทมนต์ สายโจมตีเวท ควบคุมกลุ่ม สกิลมี debuff ลดพลังโจมตีของศัตรูลดลง และสกิลมีความปั่นป่วนศัตรู และทำ damage โคตรแรงและกักขังศัตรู ผมแนะนำครับตัวนี้สำหรับใครที่เล่นสายเวทนะครับ ตัวที่ 6 จูล่งฝ่ายแสง สายโจมตีกายภาพ damage กลุ่ม สกิลสร้าง damage กายภาพ 60% ทำให้ศัตรูโดนเผาไหม้ และสร้าง damage ใส่ศัตรู ถ้าศัตรูเลือดน้อย damage จะแรงขึ้น 20-50% ตัวที่ 7 อาเทนาฝ่ายแสง สายโจมตีกายภาพ ทะลุป้องกัน มีสกิลโจมตีไม่สนเกราะป้องกันของศัตรู ถ้าถูกโจมตีจะทำการโจมตีกลับใส่ศัตรู ตัวที่ 8 โอดะ โนบุนางะ ฝ่ายมืด สายโจมตีกายภาพเสีย HP damage กลุ่ม มีสกิล buff เพิ่ม damage และโจมตีไม่สนเกราะป้องกันของศัตรู และสกิลสร้าง damage มหาศาลใส่ศัตรูสำหรับฮีโร่ตัวละครที่ควรไม่อยู่ในทีมนะครับก็มี 8 ตัวนะครับต่อไปนะครับเปิดตู้ไหนนะครับ ที่มีโอกาสได้นะครับ มาที่ Hunter Company ครับอันนี้ครับผมก็เปิดตู้นี้นะครับ เขียนว่า Advanced Summon นะครับผมสีม่วงนะครับเดี๋ยวเรามาดู rate การสุ่มกาชานะครับเนี่ยครับผมระดับสูงนะครับสีม่วงนะครับ ก็ฮีโร่5ดาว 10% นะครับในการออกนะ แล้วก็เนี่ยครับก็จะเป็นตัวละครที่ผมพูดมาเลยครับผมทั้ง 8 ตัวนะครับ ก็เป็นตัว 5 ดาวนะ เปิดได้จากตู้สีม่วงนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเปิดดู ตัวนี้ผมมีอยู่ 30 โลนะครับนะครับให้เราเลือกมาที่หมุน 10 ครั้งนะครับนี่ครับ ตรงสีม่วงครับ ตู้สีม่วงก็จะขึ้นว่า5 star นะครับ หรือว่าการันตี 5 ดาวนะครับ มาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยครับผมมี 30 โลนะ กดสุ่มเลยครับ ได้โนเบลนะครับ โนเบลนะ ดันเต้ โอ้โห ไม่ออกเลยครับอันนี้ได้ใครไม่รู้นะครับ มาเดี๋ยวสุ่มอีก 20 ครั้งแล้วกันนะ ใช้เพชรนะครับ มาดูว่าจะได้ไหม โอ้ไม่ได้เลยครับผม ไม่เป็นไรครับผมก็ได้ตัว 5 ดาวอยู่นะครับ วิธีรี ID นะครับ เรากดมาที่รูปโปรไฟล์ครับ กดไปที่เปลี่ยนบัญชีตรงนี้ กดยืนยันครับ อันนี้ผมแนะนำให้ล็อกอินแบบเล่นเลยนะครับ หรือว่าล็อกอินแบบ guest นะครับ ตรงนี้นะ ที่รี ID นะครับเดี๋ยวรอตัวเกมสักครู่ เอาแบบง่ายๆเลยนะครับ ให้เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ครับผมไปเรื่อยๆนะ จนเราเปิดได้ตัวที่เราต้องการนะครับ ไม่งั้นก็มาที่ เปลี่ยนบัญชีตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกล็อกอิน ผ่าน Google นะครับ เลือกบัญชีไปเรื่อยๆนะครับ แต่ผมแนะนำให้ ย้ายเซิร์ฟเวอร์ครับผม มันจะเร็วกว่านะครับ โอเคครับผมสำหรับ แจกโค้ด แล้วก็ตัวละครที่ควรมีอยู่ในทีมและวิธีรี ID เกม X City of Chaos ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยครับผม ขอเล่นเกม X City of Chaos อย่างสนุกครับผม เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ